สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและนักเรียนที่น่ารักทุกท่านนะคะ สำหรับวันนี้นะคะในวิชาคณิตศาสตร์ชั้นป .สี่ คุณครูก็เเราก็จะมาเรียนรู้กันในเรื่อง หลักค่าประจำหลักและค่าของเลขโดดในแต่ละหลัก ต่อนะคะ ซึ่งสำหรับวันนี้นะคะ เอ่อ เมื่อนักเรียนชม กิจกรรมของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือแบบฝึกหัด ข้อห้าใหญ่หน้าสามและข้อสามใหญ่หน้าเจ็ดนะคะ นี่ก็คือภาระงานของนักเรียนนะคะเมื่อนักเรียน เรียนรู้จากวิดีทัศน์จบแล้วนะคะ ค่ะ เรามาเริ่มกิจกรรมกันเลยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็จะให้นักเรียน มาฝึกกันในเรื่อง การหาจำนวน ที่มี เงื่อนไขตามที่กำหนดนะคะนักเรียนดูนะคะ ในข้อที่หนึ่งนะคะนักเรียนดูนะคะ ดูคำสั่งก่อนนะคะคำสั่งบอกว่าให้เขียนวงกลม รอบจำนวนทุกจำนวนที่สอดคล้องกับข้อกำหนด ข้อหนึ่งจำนวนที่มากกว่า ห้าหมื่นสองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม นะคะคุณครูทำสีแดงไว้ให้นักเรียนแล้วนะคะ นักเรียนก็มาดูตัวเลือกด้านล่างนะคะมีอยู่สี่จำนวนนะคะว่าจำนวนไหนบ้างที่มีค่ามากกว่า ห้าหมื่นสองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม จำนวนแรก หกหมื่น มากกว่า ห้าหมื่น ไหมคะ ถ้ามากกว่านักเรียนก็วงกลมตัวเลขเอาไว้นะคะ แบบนี้นะคะต่อไปจำนวนที่สอง ห้าหมื่น สี่พันสาม มากกว่า ห้าหมื่นสองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ไหมคะ ถ้ามากกว่าเราก็วงกลมเอาไว้นะคะ ต่อไป ห้าหมื่นสองพันสามร้อยสี่สิบเก้า มากกว่า ห้าหมื่นสองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ไหมคะ ถ้าเราสังเกตจะเห็นว่าในหลักร้อยเนี่ยเป็นเลขสาม แต่หลักร้อยของข้อกำหนดเป็นเลขสี่ ซึ่งเลขสี่มันมากกว่าใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นจำนวน ที่สามเนี่ยก็มีค่าน้อยกว่า เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องวงกลมนะคะ ต่อไปจำนวนสุดท้าย ห้าหมื่นสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ถ้าเราสังเกตจะเห็นว่าในหลักสิบ ของ จำนวนนี้เป็นเลขเจ็ด แต่ข้อกำหนดของเราเป็นเลขแปด แสดงว่าจำนวนด้านล่างนี้น้อยกว่า เพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งเราก็จะมีจำนวนที่มากกว่าข้อกำหนดอยู่สองจำนวนนะคะ แบบนี้ ต่อไปข้อที่สอง จำนวนที่น้อยกว่า เก้าหมื่นห้าพันแปดร้อยหกสิบ ตัวแรก ห้าหมื่น เก้าหมื่นห้าพันแปดร้อยหกสิบหก นะคะ อ่า ถ้าเราดูเนี่ยจะเห็นว่าหลักที่บอกว่าจำนวนนี้ มีค่ามากกว่าข้อกำหนดก็คือหลักหน่วยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นจำนวนนี้เราก็ไม่ต้องวงกลมนะคะ ต่อไป จำนวนที่สอง เก้าหมื่นห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง ถ้าเราดูเนี่ยหลักร้อย น้อยกว่าหลักร้อยของข้อกำหนดนะคะ เพราะฉะนั้นจำนวนที่สองเนี่ยนักเรียนก็วงกลมได้เลย ต่อไป เก้าหมื่นสามพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า ถ้าเราสังเกตจะเห็นว่าในหลักพันใช่ไหมคะ หลักพันเป็นเลขสาม มีค่าน้อยกว่าหลักพันของข้อกำหนด เพราะฉะนั้นจำนวนที่สามนักเรียนก็วงกลมเอาไว้ ต่อไป เก้าหมื่นหนึ่งพัน จะเห็นว่าในหลักพันเป็นเลขหนึ่ง น้อยกว่าหลักพันของข้อกำหนด เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะมีจำนวนที่น้อยกว่า เก้าหมื่นห้าพันแปดร้อยหกสิบ อยู่ทั้งหมด สาม จำนวนนะคะ ยากไหมคะ สองข้อนี้ อ่ะ นักเรียนน่าจะทำได้นะคะ ต่อไปข้อที่สาม ข้อที่สามจะมีทั้งหมด คุณครูให้มาห้าจำนวนนะคะ จำนวนที่มากกว่า สองหมื่นสามพันหกร้อย แต่น้อยกว่า สี่หมื่นห้าพันสองร้อยสามสิบ ตรงนี้แสดงว่า เขาให้ช่วงคำตอบมานะคะว่า คำตอบของนักเรียนเนี่ย ห้ามเกิน สี่หมื่นห้าพันสองร้อย สามสิบ แล้วก็ต้องไม่น้อยกว่า จำนวนแรกตรงนี้นะคะ อ่ะเพราะฉะนั้นคำตอบที่นักเรียนจะเลือกตอบเนี่ยนักเรียนก็สามารถตอบได้ตั้งแต่ สองหมื่นสามพัน หกร้อยเอ็ด ใช่ไหมคะ ตัวแรกที่เราจะตอบได้ ส่วน จำนวนสุดท้ายที่นักเรียนสามารถตอบได้เนี่ยก็จะไม่เกิน สี่หมื่น ห้าพัน สองร้อยยี่สิบเก้า นะคะ ห้ามเกินตัวนี้นะคะ อ่าเราก็มาดูจำนวน ที่หนึ่ง สองหมื่นสามพันหกร้อยสิบเอ็ด ตามเงื่อนไขเมื่อกี้คุณครูบอกว่า คำตอบของนักเรียนต้องเป็นตั้งแต่ สองหมื่นสามพันหกร้อยเอ็ด ใช่ไหมคะ อันนี้มันหกร้อยสิบเอ็ด มันมากกว่าอยู่แล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นจำนวนแรกของเราเนี่ยก็ วงกลมไว้ได้นะคะ ต่อไปจำนวนที่สองค่ะ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า ถ้าเราสังเกตในหลักพันเนี่ยตัวเลขมันน้อยกว่าข้อกำหนดเมื่อกี้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นจำนวนที่สองนักเรียนก็ไม่ต้องวงกลมนะคะ ต่อไปจำนวนที่สามค่ะ สองหมื่นสี่พันแปด จะเห็นว่าในหลัก พันเป็นเลขสี่ซึ่ง มากกว่าข้อกำหนดใช่ไหมคะ แล้วก็ไม่เกิน สี่หมื่นห้าพัน แน่นอน เพราะฉะนั้นจำนวนที่สามนี้นักเรียนสามารถวงกลมไว้ได้เลยนะคะ ต่อไป สี่หมื่นห้าพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด คุณครูบอกว่าห้ามตอบเกิน สี่หมื่นห้าพันสองร้อยยี่สิบเก้า ใช่ไหมคะ แสดงว่าจำนวนนี้ เกินไหมคะ ยังไม่เกินนะคะ ถ้ายังไม่เกินนักเรียนก็สามารถวงกลมได้เลยค่ะ จำนวนสุดท้ายค่ะ สี่หมื่นหกพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด จะเห็นว่าในหลักพันอีกแล้วนะคะ หลักพันเป็นเลขหก ซึ่งมันเกิน จำนวนที่คุณครูบอกว่า คำตอบอยู่ในช่วงนี้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นจำนวนสุดท้ายนักเรียนก็ไม่ต้องวงนะคะ สรุปว่าข้อที่สามก็จะมีจำนวนที่เป็นคำตอบทั้งหมด สาม จำนวนนะคะ ที่นักเรียนจะต้องวงกลม ส่วนข้อที่สี่นะคะ จำนวนที่น้อยกว่า เจ็ดหมื่นสี่พันสองร้อยสามสิบ แต่มากกว่า หกหมื่นเก้าพัน แปดร้อยเจ็ดสิบเก้า อันนี้คุณครู สลับเงื่อนไขนะคะที่จริงจำนวนนี้มันน้อยกว่าจำนวนข้างหน้าใช่ไหมคะแสดงว่าคำตอบของนักเรียนเนี่ยจะอยู่ตั้งแต่ หกหมื่นเก้าพัน แปดร้อยเจ็ดสิบ อ๋อไม่ใช่สิ เจ็ดร้อยแปดสิบค่ะ ขอโทษนะคะ คำตอบของนักเรียนนะคะจะต้องตั้งแต่ หกหมื่นเก้าพันแปดร้อยแปดสิบ ไปจนถึงตัวสุดท้ายต้องน้อยกว่าตัวนี้เพราะฉะนั้นก็ต้องไม่เกิน คำตอบสุดท้ายก็จะต้องเป็น เจ็ดหมื่นสี่พันสองร้อยยี่สิบเก้า นะคะ ตัวสุดท้ายที่นักเรียนจะตอบได้คือ จำนวนนี้นะคะ อ่ะเราก็มาพิจารณาตัวแรกเลยนะคะ หกหมื่นเก้าพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด เมื่อกี้คุณครูบอกว่าคำตอบ จะอยู่ตั้งแต่ หกหมื่นเก้าพันแปดร้อยแปดสิบ อันนี้มัน แปดสิบเจ็ด มันมากกว่า แปดสิบ แล้วใช่ไหมคะ หลักข้างหน้าเหมือนกันหมดนะคะเพราะฉะนั้นจำนวนแรกเนี่ยนักเรียนสามารถวงกลมได้เลยนะคะ ต่อไปจำนวนที่สองค่ะ หกหมื่นเก้าพันหกร้อยเก้าสิบเก้า จะเห็นว่าในหลักร้อยเนี่ยมันมีค่าน้อยกว่าข้อกำหนดของเราใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นจำนวนที่สองเนี่ยนักเรียนก็ไม่ต้องวงกลมนะคะ จำนวนที่สามค่ะ เจ็ดหมื่นหนึ่งร้อยสี่สิบหก มันมากกว่า หกหมื่นเก้าพัน แน่ๆแล้วใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นจำนวนนี้ นักเรียนวงกลมได้เพราะว่าไม่เกิน เจ็ดหมื่นสี่พันสองร้อยยี่สิบเก้า ต่อไป จำนวนที่สี่ค่ะ เจ็ดหมื่นสองพันสามร้อยสี่สิบห้า ไม่เกิน เจ็ดหมื่นสี่พัน ใช่ไหมคะและมากกว่า หกหมื่นเก้าพัน แน่นอนเพราะฉะนั้นจำนวนที่สาม จำนวนที่สี่เนี่ยวงกลมได้ จำนวนสุดท้ายค่ะ เจ็ดหมื่นหกพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จะเห็นว่าหลักพันมีค่ามากกว่า มากกว่า สี่พัน นะคะ เพราะฉะนั้นจำนวนสุดท้ายเนี่ยนักเรียนก็ไม่ต้องวงกลมนะคะเพราะฉะนั้นในข้อที่สี่เนี่ยคำตอบที่นักเรียนจะต้องวงกลมก็จะมีทั้งหมด สาม จำนวนนะคะ เมื่อนักเรียนชมตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ นักเรียนก็กลับไปดูแบบฝึกหัดในหน้าที่สามนะคะก็จะเป็นกิจกรรมที่สอดคล้องกับกิจกรรมอันนี้นะคะ แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งหน้านะคะที่คุณครูอยากจะอธิบายเพิ่มเติมก็คือในหน้าที่เจ็ดนะคะ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ต่อเนื่องจากกิจกรรมเมื่อวานที่นักเรียนได้เรียนไปนะคะ ในหน้าที่เจ็ด ของแบบฝึกหัดนักเรียนนะคะ จะเป็นการอ่านบทความเรื่องถ่านหิน ในประเทศไทยและในประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ซึ่งเขาจะบอกจำนวนออกมานะคะ ตัวเลขที่เขาบอกมาเนี่ย ถ้าเราสังเกตจะเห็นว่า มีตัวเลขแล้วต่อท้ายด้วยชื่อหลักนะคะ แต่เวลานักเรียนตอบคำถามในกิจกรรมเนี่ย จะเห็นว่าเขาให้นักเรียนเขียนตัวเลขแสดงจำนวน แสดงว่านักเรียนต้องเปลี่ยนคำว่าล้านให้เป็นตัวเลขนะคะ อ่ะ ทีนี้คุณครูก็ขอทบทวนนิดนึงนะคะ ความรู้จากที่เราได้ทำกิจกรรมครั้งที่แล้ว นักเรียนดู อันนี้นะคะ ห้าหมื่น ข้างหลังมีคำว่าหมื่นอยู่ใช่ไหมคะ แล้วข้างหน้าเป็นตัวเลขห้า เมื่อนักเรียนจะเขียนแสดง เป็นตัวเลขนะคะ นักเรียนก็นำเลขห้ามาเขียนในหลักหมื่น แล้วด้านหลังหลักหมื่นเราก็เขียนเป็นเลขศูนย์ได้ทั้งหมดสี่ตัว เราก็จะอ่านได้ว่าห้าหมื่นเหมือนกันนะคะ ข้อสังเกตนะคะ หลักที่อยู่หลังหลักหมื่นเราจะเปลี่ยนเป็นเลขศูนย์ทั้งหมดเลยนะคะ เปลี่ยนเป็นเลขศูนย์ ไม่ยากเลยนะคะ ต่อไป มาดู จำนวนถัดไปค่ะ สิบสองหมื่น สิบสองหมื่น เวลานักเรียนจะเขียนเนี่ย นักเรียนก็เอาเลขสิบสองมาเขียนก่อนนะคะ พอนักเรียนเขียนเลขสิบสองไปแล้ว เมื่อกี้ข้อสังเกตของคุณครูครูบอกว่าด้านหลังหลักหมื่นต้องเปลี่ยนเป็นเลขศูนย์ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นตั้งแต่หลักพัน หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย เราก็ใส่เป็นเลขศูนย์ได้เลยนะคะ ต่อไป จำนวนที่มากขึ้นนะคะ หนึ่งร้อยสามสิบห้าแสน อ่า จำนวนนี้เยอะขึ้นแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนเอาหนึ่งร้อยสามสิบห้า มาเขียน ด้านหน้าก่อนนะคะ แล้วด้านหลังหลักแสนมีหลักอะไรบ้างคะ ก็จะมีหลักหมื่น หลักพัน หลักร้อย หลักสิบ และหลักหน่วย นักเรียนก็เปลี่ยนเป็นเลขศูนย์ทั้งหมด ก็จะได้เป็นจำนวนใหม่ ซึ่งจำนวนนี้อ่านว่า สิบสามล้าน ห้าแสน นะคะ จำนวนสุดท้ายของเรานะคะ เป็นหลักล้านแล้วนะคะ ข้างหน้าเป็นเลข สี่ร้อยสอง ล้าน วิธีการเขียนจำนวนนี้นักเรียนก็เอา สี่ร้อยสอง มาเขียนก่อนด้านหน้านะคะ แล้วหลังหลักล้าน คือหลักอะไรบ้างล่ะ ก็คือหลักแสน หลักหมื่น หลักหลักพัน หลักร้อย หลักสิบ และหลักหน่วย นักเรียนก็เปลี่ยนเป็นเลขศูนย์ทั้งหมด ซึ่งจำนวนนี้ก็จะได้ว่า สี่ร้อยสอง ล้าน เป็นยังไงบ้างคะ การฝึกเขียนจำนวนที่ผสมกันระหว่างจำนวนและชื่อหลักนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ ต่อไปนะคะ นักเรียนดูจำนวนนี้นะคะ จำนวนนี้อ่านว่าอะไรคะ นักเรียนเช็คหลักก่อนนะคะ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน ล้าน สิบล้าน ร้อยล้าน เพราะฉะนั้นอ่านว่า สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ล้าน หลักแสนไม่มีก็ข้ามไปนะคะ สองหมื่นสามพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ถามว่าจำนวนนี้มีกี่หลัก จำนวนหลักนักเรียนก็นับเลยค่ะ มีตัวเลขทั้งหมดกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า มีเก้าตัว ก็แสดงว่าจำนวนนี้มีเก้าหลักนะคะ ต่อไป จำนวน จำนวนเดิมนะคะ แต่คุณครูเปลี่ยนคำถามใหม่ คุณครูถามว่า เลขเจ็ด สีแดงที่ขีดเส้นใต้นะคะ อยู่ในหลักใด นักเรียนก็เริ่มเช็คจากหลักหน่วยก่อน หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน แสดงว่าเลขเจ็ดอยู่ในหลัก ล้านนะคะ ถ้าถามเลขอื่นบ้างนะคะ อ่ามาดูนะคะ เลขสี่อยู่หลักใดนะคะ เมื่อกี้เลขเจ็ดอยู่หลักล้านแล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถัดจากหลักล้านก็เป็นหลักสิบล้านร้อยล้าน เพราะฉะนั้นเลขสี่อยู่ในหลักร้อยล้านนะคะ ค่ะ นี่ก็คือกิจกรรมที่สอดคล้องกับในแบบฝึกหัดหน้าสามและหน้าเจ็ดนะคะ ถ้านักเรียนชม วิดีทัศน์ชุดนี้เสร็จแล้วนะคะ นักเรียนก็ กลับไปทำแบบฝึกหัดหน้าสาม และหน้าเจ็ดนะคะ ตามที่คุณครูบอกนะคะ ในหน้าสามเนี่ย จะมีกิจกรรมอยู่ สองข้อใหญ่นะคะ คุณครูให้นักเรียนทำเฉพาะข้อห้านะคะ เพราะว่าข้อสี่เนี่ยนักเรียนได้ทำเป็นใบงานแล้วเรื่องการเขียนในรูปกระจายนะคะ นักเรียนก็ทำเฉพาะกิจกรรมข้อที่ห้าที่คุณครูให้นักเรียนฝึกหาจำนวนที่สอดคล้องกับเงื่อนไขนะคะ มีทั้งหมดสี่ข้อนะคะ ถ้าชมวิดีทัศน์แล้วมาทำแบบฝึกหัดยังไม่เข้าใจนักเรียนก็กลับไปชมซ้ำอีกหนึ่งครั้งนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ ได้ สอนเกี่ยวกับกิจกรรมที่จะให้นักเรียนไปทำแล้วนะคะ ก็ขอให้นักเรียนตั้งใจ ชมวิดีทัศน์ให้จบแล้วก็มาทำแบบฝึกหัดนะคะ ขอให้นักเรียนมีความสุขกับการทำในการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ แล้วก็พบกันใหม่ในครั้งถัดไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ